สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวีธีการ สกรีนเสื้อนะครับ
Whisper good morning
อันดับแรกเราก็ปริ้นรูปที่สกรีนออกมาก่อนนะครับ พอออกมาเสร็จแล้วเราก็ไปวางบนเสื้อที่เราเตรียมไว้ที่จะสกรีนนะครับ วางไว้ตรงจุดเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องสกรีนไว้ตรงจุดนะครับ พอเราไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปปรับเวลานะครับ แต่ของผมมันปรับเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ให้เครื่องร้อนก่อนนะครับ ผมปรับไว้ที่ความร้อน 300 นะครับ ถ้ามันถึงความร้อน 300 แล้วเราก็เอาที่ปั๊มลงได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม สตาร์ท 50 วินะครับ แล้ววีมันก็จะเดินนะครับ มันจะเดินกลับหลังนะครับ 50 วิ เราก็รอ 50 วินะครับ 50 วิจะครบแล้วนะครับ แล้วเครื่องมันก็จะส่งสัญญาณให้เรานะครับ แล้วเราก็กดปุ่มที่เราสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เอาที่เราปั๊มไว้เมื่อกี้เอาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ขยับไปด้านขวา แล้วมันก็จะมีกระดาษอยู่ เราก็ค่อยๆเปิดนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว สกรีนเสื้อได้แล้วนะครับ สวยมากนะครับ